ชีวิตที่แสนหวาน Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita สวัสดีค่ะ เรามาเดินตลาดขายของวินเทจกันอีกแล้วนะคะ ในประเทศยุโรปเนี่ยจะชอบล้อคนอิตาเลียนอยู่หนึ่งอย่างค่ะ ว่าเป็นชาติที่ไม่ค่อยทันสมัย ไม่ค่อยยอมปรับอะไรตามเทรนด์หรือว่าตามยุคสมัย หลายร้อยกว่าปีมาแล้วที่ใช้บิเดหรือว่าโถชำระ ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่ค่ะ แม้ในบางประเทศเนี่ยเขาใช้สายชำระกันหมดแล้ว แต่ที่อิตาลีก็ยังใช้โถชำระกันอยู่ค่ะ จะสร้างบ้านในห้องน้ำเนี่ยก็ต้องมีบิเดร้อยกว่าปีมาแล้วกฎหมายว่ายังไงตอนนี้ก็ยังต้องมีบิเดยังไงอย่างนั้นค่ะ แต่คนอิตาเลียนบางคนหรือว่าน้องเฟเดของเรา ภาคภูมิใจในความเป็นอิตาเลียนของเขามากๆค่ะ เขาบอกว่าประเทศอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่คลาสสิกกว่าประเทศอื่นๆในยุโรป อย่างการมีบิเดในห้องน้ำเนี่ยบ่งบอกได้เลยนะคะว่าคนอิตาเลียนเนี่ยเป็นคนสะอาด ในช่วงฤดูหนาวหนาวหนาวติดลบเนี่ยคนจะไม่ค่อยอาบน้ำกัน แต่ที่อิตาลีเนี่ยใช้บิเดในการล้างทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นค่ะ แล้วประเทศที่ไม่มีบิเดล่ะเขาทำความสะอาดยังไง นี่เลยค่ะ ก็เลยทำให้หนุ่มอิตาเลียนเนี่ย proud ความเป็นอิตาเลียนของเขามากๆ อีกอย่างคือมนต์เสน่ห์ของของเก่าเนี่ยมีความคลาสสิกอยู่ ในอดีตค่ะ วัสดุที่ใช้ในการทำเฟอร์นิเจอร์หรือว่าของตกแต่งบ้านในอดีตเนี่ยทำจากพวกโลหะแล้วก็ไม้ ถ้าเป็นแนว luxury หน่อยก็ทำจากทองเหลืองทำจากเงินทำให้พวกของตกแต่งบ้านสไตล์วินเทจวินเทจเนี่ยมีความคงทนค่ะ ทุกวันนี้จะเน้นใช้วัสดุจากพลาสติกซะส่วนมาก นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่ทำให้คนนิยมของวินเทจกันเยอะ วันนี้เรามาเดินตลาดใกล้ๆกับมิลานนะคะ สภาพอากาศคือมีแดดเล็กน้อย แต่ว่าก็ยังแอบหนาวเย็นอยู่ประมาณ สิบแปด องศา เราไม่ได้ซื้ออะไรนะคะ อย่างที่บอกไปว่าไม่มีที่จะเก็บแล้ว แต่เน้นเดินมาดูสินค้าหาแรงบันดาลใจแล้วก็เดินย่อยมากกว่าค่ะ ช่วงนี้ตลาดคนมาขายของเยอะมากๆ แล้วราคาสินค้าที่นี่ก็ไม่แพงเลยนะคะ เริ่มต้นประมาณ หนึ่ง ยูโรเองค่ะ ถ้าใครตาดีหน่อยอาจจะได้ rare item ไปก็ได้นะคะ มีคนเอเชียที่เป็นคนจีนมาเดินตลาดที่นี่เยอะมากเลยค่ะ มาไลฟ์ขายของ ก็ใช้กล้อง pan ไปแต่ละร้าน ถ้าใครสนใจชิ้นไหนก็ซื้อกลับแล้วก็ส่งพัสดุไปให้ที่จีนนะคะ ไม่ใช่แค่คนยุโรปนะคะที่คลั่งรักของวินเทจ แม้แต่คนเอเชียที่เป็นคนจีนก็เหมือนกันค่ะ คนที่มาไลฟ์ซื้อของที่ตลาดนะคะ เขาก็จะมีรถเข็นติดมาด้วย ทำกันเป็นธุรกิจแบบจริงจังเลยค่ะ ช่วงนี้พี่ชายย้ายมาอยู่ที่อิตาลีแล้วค่ะ เดี๋ยวจะย้ายไปทำงานต่อที่โรม เดี๋ยวช่วงนี้ก็เลยจะไม่เห็นคุณพ่อมาทานอาหารด้วย สองพี่น้องคู่นี้เขาผลัดกันดูแลคุณพ่อค่ะ พอคุณพี่ชายย้ายงานเสร็จสรรพแล้วไปอยู่ที่โรม คุณพ่อช่วงซัมเมอร์ก็อาจจะย้ายไปอยู่ที่นั่น ทำงานกันเป็นทีมเลยค่ะบ้านนี้ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมาวันนี้เราได้ปลาหมึกมาอีกแล้วค่ะ บ้านนี้เจออะไรลดราคาถึงจะซื้อนะคะ ต้องมีป้ายเหลืองค่ะ ถ้าอยากจะกินอะไรแพงๆ ไปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ละทีซื้อของเข้าบ้านเนี่ยไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ ยิ่งถ้ามาเทียบเป็นเงินไทยแล้วเราก็หัวใจจะวายทุกทีเลยค่ะ อย่างวันนี้หมดไป เก้าสิบ ยูโรได้ปลาหมึกมาหนึ่งตัวกับเนื้อหนึ่งชิ้นผักนิดหน่อย หมดไปเกือบ เก้าสิบ กว่ายูโรค่ะ ไป สามพัน กว่าบาท คือถ้าเราอยู่ที่ประเทศไทยนี่เรากินข้าวได้หลายมื้อเลยนะคะ นี่ขนาดบ้านเราเนี่ยรัดเข็มขัดนะคะ ชอบไปซูเปอร์มาร์เก็ตซื้อของมาทำกันทานเองที่บ้าน นี่คิดไม่ถึงเลยค่ะ ถ้าไปกินข้าวนอกบ้านบ่อยๆเนี่ยราคาจะพุ่งสูงขนาดไหนแค่ค่าอาหาร และปีนี้ค่าสินค้าก็แพงขึ้นด้วยค่ะ อันไหนเรามาระวังค่าใช้จ่ายช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดปลาหมึกด้วยการตัดตาแล้วก็ปากทิ้งแล้ว เราจะมาตั้งหม้อเพื่อใช้ตุ๋นปลาหมึกกันนะคะ ด้วยการใส่ olive oil แล้วก็กระเทียม ลืมซื้อใบพาสลีย์มาค่ะ กำลังมาค้นตู้ว่ามีใบพาสลีย์ในตู้เย็นเหลือหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ซื้อมานี่เชฟด่าตายเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าถ้าทำอาหารทะเลสไตล์อิตาเลียนแล้วเราก็ต้องใส่ใบพาสลีย์ด้วยค่ะ พอหม้อร้อนแล้วนะคะ เราจะทำการหย่อนปลาหมึกลงไป จัดทรงหนวดนิดหน่อยค่ะ พอหนวดแผ่ออกทั้งหมดแล้วก็ปิดฝาตั้งด้วยไฟอ่อน ตุ๋นทิ้งไว้ สี่สิบ นาที คนที่นี่จะทานข้าวกันเลทนิดนึงนะคะ อย่างอาหารเที่ยงก็จะทานประมาณบ่ายโมงถึงบ่ายสอง อาหารเที่ยงวันนี้ใช้เวลานานหน่อยก็เลยต้องรีบทำปลาหมึกทิ้งไว้ในหม้อก่อนก่อนค่อยมาจัดของเข้าที่ค่ะ ชอบวัฒนธรรมอย่างหนึ่งของผู้ชายอิตาเลียน คือเขาค่อนข้างที่จะสุภาพบุรุษค่ะ เราทำอะไรเขาก็จะมาทำด้วย แบบเหมือนแบ่งหน้าที่กันทำงาน ไม่ใช่ชี้นิ้วสั่งอย่างเดียวแล้วก็ไปนอนเล่นเกม นี่ก็ไม่รู้ว่าอิตาเลียนบ้านอื่นเป็นแบบนี้ไหม แต่ที่บ้านนี้น่ารักมากๆเลยค่ะ ถึงแม้ว่าแป้งเป็นแม่บ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ได้ทำงาน ไม่ได้จ่ายค่าใช้จ่ายภายในบ้าน อันนี้เรื่องจริงนะคะ สามารถล้มล้างทฤษฎีที่เขาจะชอบพูดกันว่าผู้หญิงเนี่ยหลังแต่งงานจะต้องมีงานทำเป็นของตัวเอง มีเงินเป็นของตัวเอง ทำตัวเองให้มีคุณค่า แป้งว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละคู่ค่ะ แล้วอีกอย่างถ้าคนรักของคุณเนี่ยให้คุณค่าคุณมากพอ เรื่องการด้อยค่ากันเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยค่ะ เป็นเรื่องเล่าสู่กันฟังของที่บ้านแป้งนะคะ ไม่ได้ไปตัดสินคู่รักคู่ไหน ช่วงนี้มีส้มขายในซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วค่ะ ความน่ารักของสีส้มคือจัดใส่ตะกร้าแบบไม้ๆแบบนี้แล้วมันดูน่ารักไปหมดเลย ถ้าอยากจะเก็บพวกผักสดให้อยู่ได้นานๆนี่ต้องใส่ในถุงซิปล็อกก่อนที่จะแช่ในตู้เย็นค่ะ เครื่องเคียงที่ทานกับเมนูปลาหมึกวันนี้เดี๋ยวเราจะทำมันฝรั่งที่อบในเตาอบ texture ของปลาหมึกเนี่ยหลังจากที่ทำเสร็จแล้วมันจะกรุบๆนุ่มๆค่ะ เพราะฉะนั้นเครื่องเคียงก็อยากได้ texture ที่มันแตกต่าง อยากจะทานอะไรที่มันจะกรอบๆไม่นุ่มไป ถ้าจะเป็นมันฝรั่งต้มราดกับ olive oil ก็กลัวจะเละไป ก็เลยทำมันฝรั่งอบในเตาอบให้มันไม่ไหม้นิดนึงค่ะ เกรียมๆหน่อยเวลาทานก็จะได้แบบกรอบๆ ตอนแป้งย้ายมาที่อิตาลีแรกๆเนี่ยมีปัญหาหลักเกี่ยวกับการทานอาหารทะเลค่ะ เพราะว่าการปรุงอาหารทะเลที่นี่เนี่ยอย่างปลาหมึกวันนี้เนี่ยเขาจะราดด้วย olive oil แล้วดับกลิ่นคาวด้วยใบพาสลีย์แค่นั้นค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนไทยค่ะ เราทานอาหารทะเลมากับน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแต่ไหนแต่ไร อยู่ดีๆจะให้มาทานกับ olive oil แล้วก็เกลืออย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ แต่พออยู่ไปอยู่มาก็ต้องปรับตัวค่ะเพราะว่าบ้านเป็นคนอิตาเลียนเนี่ยก็หนักใจค่ะ เวลาทานอาหารซีฟู้ดที่ไรแป้งจะเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมาเปิดกลางโต๊ะอาหาร พอกลิ่นกระเทียมกลิ่นน้ำปลามันคละคลุ้งคนอิตาเลียนเขาก็จะอาเจียนกันค่ะ แต่เอาจริงๆต้องขอขอบคุณคนที่คิดค้นน้ำจิ้มซีฟู้ดขึ้นมานะคะ เพราะว่าทำให้การทานอาหารทะเลเนี่ยทานได้ง่ายขึ้นมากๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยมาจากเมืองท่าสำคัญทางภาคตะวันออกค่ะที่มีทั้งทะเลแล้วก็ภูเขาแน่นอนว่าอาหารซีฟู้ดนี่มีเยอะมากๆ ด้วยความที่เป็นเมืองท่าค่ะ ก็จะมีวัฒนธรรมการกินที่หลากหลายนะคะ เพราะว่าคนเดินทางมาเยอะ อย่างพ่อค้าจากทางใต้ พ่อค้าฝรั่ง อินเดีย มาลายู ก็จะล่องเรือมาที่อ่าวไทยค่ะ มาทำการค้าขาย เขาบอกว่าต้นตำรับของน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่มาจากพริกเกลือ เพราะว่าในอดีตเนี่ยเขาจะกินข้าวคลุกพริกเกลือกันใช่ไหมคะพริกเกลือที่จะมาในรูปแบบพริกแล้วก็เกลือค่ะ พริกแห้งคลุกกับข้าวแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึง แล้วพริกเกลือนี่ไม่ได้กินคู่กับข้าวอย่างเดียวนะคะ เขาก็จะมาจิ้มกับพวกอาหารซีฟู้ดด้วย หมูสามชั้นต้มหั่นบางๆ แล้วก็จิ้มกับพริกเกลือค่ะ จากนั้นเมนูพริกเกลือนี่ก็เดินทางมายังชุมชนชาวประมงแถบชายฝั่งตะวันออกของประเทศไทย ใช้ทฤษฎีเดียวกันในการปรุงค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น ด้วยการโขลกพริกเข้ากับเกลือแล้วก็เติมน้ำปลาที่เป็นของดีประจำท้องถิ่น แน่นอนค่ะ เพราะว่าบ้านเขาติดทะเลน้ำปลานี่ถือว่าเป็นของดี เติมกระเทียมเข้าไปนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าช่วยลดคาวแล้วก็ขับลมแก้เลี่ยนไปด้วย จากนั้นเครื่องจิ้มแบบนี้ก็กลายเป็นที่นิยมค่ะ แล้วก็จะเปลี่ยนสูตรไปเรื่อยๆ บ้างก็ใส่รากผักชี บ้างก็ใส่พริกสดหรือว่ามะนาว น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เลยกลายเป็นเครื่องจิ้มที่ชาวประมงเนี่ยเขาทำง่ายๆ ทานคู่กับอาหารปลาดิบบนเรือค่ะ ปลาหมึกยังไม่สุกดียังไม่ครบ สี่สิบ นาทีแต่ว่าเราหิวกันแล้วค่ะ ก็เลยมาเปิดไวน์แล้วก็กินกับขนมปังโฟคัชชา ทานอาหารเรียกน้ำย่อยก่อนที่จะไปทานอาหาร
Did you buy that too?
หลัก ในภาษาอังกฤษเขาจะ เรียกว่า aperitif แต่
And then the price increased to
ในภาษาอิตาเลียนเขาจะเรียกว่า
ten.
aperitivo จะทานเป็นอะไรง่ายๆรองท้องก่อนที่จะไปทานอาหารหลักค่ะ แล้วก็จะดื่มคู่กับเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์อ่อนๆ อย่างไวน์ขาวหรือว่า Aperol Spritz ส่วนขนมปังที่แป้งเคี้ยวงำๆๆอยู่นี่ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันค่ะ ซูเปอร์มาร์เก็ตที่อิตาลีขายขนมปังเยอะพอๆกับที่ไทยเนี่ยขายข้าวเลย shelf ขายขนมปังที่นี่เนี่ยใหญ่พอๆกับ shelf ขายข้าวสำเร็จรูปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ไทยเลย แป้งเป็นคนมหาสารคามค่ะ เป็นสาวอีสาน เชื่อไหมคะว่าสูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดที่มาจากอีสานเนี่ยมีสูตรที่ใส่น้ำปลาร้าด้วยค่ะ แน่นอนค่ะว่าสูตรอาหารเนี่ยเวลามันเดินทางไปที่ไหนเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆตามวัตถุดิบที่มีในท้องถิ่น แน่นอนว่าของดีอีสานเนี่ยก็ต้องเป็นน้ำปลาร้าทำเหมือนน้ำจิ้มซีฟู้ดปกติเลยค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนจากน้ำปลาเนี่ยเป็นน้ำปลาร้า แล้วก็จะนิยมใช้น้ำตาลปี๊บแทนน้ำตาลทรายค่ะ เพราะว่าจะได้หวานที่รสชาตินัวๆกว่า เขาบอกว่าน้ำตาลปี๊บนี่มันไม่หวานแสบคอเหมือนน้ำตาลทราย ส่วนตัวแป้งก็แยกไม่ออกนะคะ เพราะว่าหวานก็คือหวานเหมือนกันหมด ส่วนใครที่ยังไม่เคยลองน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่ปลาร้าเนี่ยต้องลองทำแล้วนะคะ แต่อาหารทะเลโดยเชฟเฟเด้วันนี้เนี่ยทานซีฟู้ดแบบใช้น้ำมันมะกอก วัตถุดิบทุกอย่างนี่ครบแล้วนะคะ เริ่มจัดจานกันเลย ก่อนอื่นนี่นำมันฝรั่งที่เราอบทิ้งไว้ในเตาอบเนี่ยรองที่จานก่อนค่ะ ทิ้งไว้ข้างนอกให้เซตตัวนิดนึงนะคะ น้องจะได้กรอบๆ จากนั้นเราจะโรยด้วยใบพาสลีย์สับค่ะ แล้วราดมันฝรั่งด้วย olive oil ก่อนหนึ่งรอบ จากนั้นจะเริ่มหั่นปลาหมึกค่ะ แน่นอนว่าเชฟเฟเด้เนี่ยไม่ทานหัวปลาหมึกนะคะ เราจะตัดส่วนหัวทิ้งแล้วเสิร์ฟแค่ส่วนที่เป็นหนวด
But where is the shelf to selling the fish and how you can see it?
That knife like clean is already. Ta-dam.
เรียบร้อยแล้วจ้า อาหารเที่ยงที่ทำตั้งแต่บ่ายโมงได้กินอีกทีเกือบจะบ่ายสองครึ่ง ทานอาหารทะเลแบบชาวอิตาเลียนโดยเชฟเฟเด้เนี่ยดับกลิ่นคาวด้วยใบพาสลีย์สับ ปรุงรสชาติด้วยเกลือแล้วก็ราดด้วย olive oil หรือว่าน้ำมันมะกอกค่ะ เครื่องจิ้มอาหารทะเลไม่ได้มีแค่ประเทศไทยนะคะที่มีน้ำจิ้มซีฟู้ด แต่ละประเทศนี่ก็กินต่างกันไปค่ะ อย่างญี่ปุ่นเนี่ยก็จะเป็นโซยุแล้วก็วาซาบิ ส่วนที่จีนเนี่ยจะเป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ส่วนเวียดนามเนี่ยเขาจะกินเป็นเกลือแล้วก็บีบมะนาวใส่ ถ้าหลุดออกมาจากแถบเอเชียบ้างอย่างอเมริกันเนี่ยเขาจะทานกับเนยละลายหรือว่าเนยเหลว ส่วนถ้าแถบยุโรปเนี่ยถ้าเป็นหอยนางรมนะคะเขาก็จะบีบมะนาวนิดนึง เป็นมะนาวเหลืองหรือว่าเลมอนค่ะ เคยไปกับบอสที่เป็นคนเบลเยียมนะคะ นางทานอาหารทะเลกับซอสมายองเนส บางทีมีสั่งทาท่าซอสด้วยค่ะ แป้งก็ไม่มั่นใจนะคะว่าเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่า แต่ละชาติการทานก็ไม่เหมือนกันนะคะ รสชาติที่ถูกปากก็ต่างกันไปค่ะ อย่างคนไทยนี่ต้องเน้นแซ่บหน่อย ครบรส เผ็ดเปรี้ยวหวานเค็มมัน ส่วนคนที่นี่เนี่ยเขาจะเน้นทานอาหารสดใหม่ค่ะ เลยไม่ชอบทานซอสที่มันไปกลบกลิ่นรสชาติของวัตถุดิบ
Come? Very soft.
อันนี้มาโชว์กินให้ดูนะคะว่าเนื้อปลาหมึกนี่ไม่ได้เหนียวเลย คือนุ่มแล้วก็เคี้ยวได้ไวมากๆ คือมันละลายในปากเลย เป็นเมนูที่ทำง่ายๆค่ะ แต่ว่าอาจจะใช้เวลานิดนึง ส่วนใครที่อยากเอาไปทานจิ้มคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยแป้งก็ไม่ติดนะคะ เพราะว่าย้ายมาปีแรกที่อิตาลีเนี่ยแป้งก็ทำค่ะ
I like the
เวลาทำเมนูนี้ทีไรเนี่ยต้องทำน้ำจิ้ม ซีฟู้ดใส่ในกล่องไว้รอเลยนะ
because it is some
คะ
plenty part, otherwise it's also
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยสะดวกสบายมากขึ้นแล้วค่ะ
No, basically, like,
เพราะว่ามีขวด น้ำจิ้มซีฟู้ดขาย
okay, I also like this patate in oven,
ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต แบบเป็นซองก็ มีขายนะคะ
but tonight we also gonna eat it again.
ใครที่ติดรสชาติต้องทานอาหารทะเลคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็ซื้อติดกระเป๋าไว้ได้ เลยค่ะ
Use the dark if we open the
อยู่อิตาลีกับแป้ง Dolce Vita วันนี้แป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณทุกการรับชมการกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะ